สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชนมานนะครับ วันนี้ก็พามาเบิง งัวคือเก่านะครับ งัวในฟาร์มเอกครับนะครับ นี่ก็แต่ก่อน บ่ให้ลูกกินนมนะครับเอาเข้าซอง ก็คอยดูดหลังๆมันก็เริ่มดูดได้แน่นะครับนี่ครับคันแม่กินยาเพิ่นก็ดูดลักดูดร้อยดูดนะครับแม่ก็บ่ดีดปานใดนะครับ เพิ่นก็พัฒนาการแม่ก็สิดีไปเรื่อยๆนะครับคิดว่า นะครับ อันนี้รอบเช้าครับกินนิดหน่อยนะครับรอบแรกอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ผูกไว้นะครับ ก็ผูกอยู่ในเนื้อที่แคบๆนี่แหละครับ หน้าคอกงัวนี่แหละครับ ดูครับตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆสุดพุ่นอีกตัวหนึ่งครับพูนอยู่มุม ผูกไว้เพิ่นเล่มกินนะมื้อนี้ครับ อย่าไม่เป็นรอหนึ่งนะครับ ตอนแรกอีกรอหนึ่ง ก็เอาเขาคอกเลยนะครับ แต่ช่วงนี้สิไปยากพุ่นเด้อครับวันที่สี่ห้าหกเจ็ดพุ่นนะครับเนาะไปประชุมนะครับต่างจังหวัด นี่ครับแม่นี่ผสมไปแล้วครับวิโก้สองล้านนะครับ แม่นั่นขึ้นนะครับนาซิโดนในตัวพูนนะครับเสียบนะครับ ตัวพูนนะครับจะมีตังนะครับเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ เสียบติดติดบ่ติดครับถ้าเบิ่งสิ้นเดือนครับ ฟาร์มผมก็ขอกห่างๆเก่าๆครับสิเฮ็ดใหม่อยู่ครับรอจังหวะเวลาโอกาส เนี่ยเพิ่นเบิ่งใกล้ครับก็อยากถ่ายให้เบิ่งคืออยากเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นได้กินนมนะครับลอยกินนมแล้วนะครับ นี่ครับ ก่อนแม่บอยกินนมนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มได้ลอยกินแน่แล้วครับ เพิ่นก็อายุเดือนกว่านะครับยังบ่ยังบ่สองเดือนนะครับ ครบวันที่หนึ่งนะครับสิเป็นสองเดือนนะครับ อันนี้ก็เดือนหนึ่งกับอีก ยี่สิบสามวัน ก็บ่อ้วนปานใดนะครับ ถึงกลางคืนก็หายาไปมันกินโดยเฉพาะเลยมันก็กินนะครับกินดี นะครับลอยกิน แม่มันก็เกิดความเคยชินนะครับคันกินยาปุ๊บก็สิให้ลูกกินนม นะครับก็สิหงุดหงิดแหน่ ลูกมันก็เจ้ามีชัยนะครับ เนี่ยก็เจ้ามีคุณ นะครับตัวครับ เบิ่งดูครับ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นี่แม่ไทยใหญ่บามันนะครับ ตัวนี้ เจ้าตุ้ยนะครับเจ้าตุ้ยนะครับ ไทกี้นะครับ ไทกี้บามันนะครับ เบิ่งแต่แม่นี่นะครับเป็นหลักนะครับ แม่มันก็บดีดปานใดแล้วครับให้กินอยู่ครับให้ดูดอยู่ครับของแม่น้ำนมบ่หลายเนาะครับ นะครับมันก็เดอะกระโดดนะครับ ก็พยายามกำลังที่ให้หัด กินอาหารข้นนะครับมันก็ยังบ่กินนะครับกำลังแต่ว่าหญ้านี่เพิ่นกินอยู่ครับหญ้า ผมก็เน้นพวกเป็นหญ้าหวานนะครับพวกโปรตีนสูงๆให้เพิ่นกินก่อนนะครับ ถ้ามื้อใดบ่ยากก็สิเอาเป็นหญ้าหวานนะครับโปรตีนสูงๆนะครับมาตัดแล้วก็ชุบน้ำแล้วก็คลุกกับไอ้ หัวอาหารนะครับโปรตีนสิบหกให้เพิ่นกินบ้างนะครับถ้ามื้อใดยากก็หญ้าหยังก็ให้เพิ่นกินนะครับ เพิ่นไว้กินตอนกลางคืนนะครับ งัวน้อยเพิ่นมักสะอาดนะครับ มื้อนี้ก็สิบ่ได้เอาออกไปไกลนะครับจะเอาไว้ หน้าคอกนะครับเพราะว่ายากนะครับมื้อนี้ มีธุระนิดนึงนะครับ ทีนี้แม่นี่มาที่แรกจอยเลยนะครับให้หมอมาฉีดยาสามเข็ม เขาว่าเป็นมันนะครับผมก็เลยลองมึงครับแม่นี่ ว่าสิติดบ่ แม่ตุ้ยครับ ใส่วิโก้สองล้าน นะครับมันก็ได้ร้อยดูดครับเริ่มเป็นแล้วครับ ใหญ่ขึ้นจักหน่อยแม่ก็สู้บ่ได้แล้วครับ ครับรอยดูดนมเขาครับ แต่ว่าไข่เพิ่นบ่ดีดสนนะครับเต็มที่มันก็ทกหนีนะครับ ครับผมก็จะ ปิดคลิปไว้ ส่ำนี้นะครับกับไอ้เจ้ามีชัยนี่ครับเป็นความหวังใหม่ของผมนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามเจ้ามีชัยหน่อยด้วยครับ ฟาร์มของเอกครับครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานครับสวัสดีครับ